มีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้างคะพี่แอม
สำหรับอาคารพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็น buy one get one free นะคะ ก็คือซื้ออาคารพาณิชย์1 unit ฟรีคอนโดมิเนียมอีก1 unit ค่ะ
ค่ะโอ้โหโปรโมชั่นน่าสนใจอย่างนี้แล้วใครสนใจนะคะอย่าลืมรับชมกันก่อนเลย สวัสดีค่ะ Smart Home Smart Life by Smart Land ส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แอมค่ะ
วันนี้เราสองคนอยู่ที่โครงการวินธานีตลาดไท พัฒนาโครงการโดยบริษัท Dream High Property จำกัดในเครือบริษัท Smart Land Asset จำกัดค่ะ โครงการวินธานีตลาดไทเป็นโครงการขนาดใหญ่ย่านรังสิตอยู่ใกล้ตลาดไทเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นโครงการแบบ Mixed Use มี 3 Product ภายในโครงการไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ 4 ชั้นด้านหลังนี้ หรือว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมและด้านในค่ะจะเป็นทาวน์โฮมบ้านราชพฤกษ์ตลาดไทซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะวันนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ค่ะน้องส้มก็คือ buy one get one free ซื้ออาคารพาณิชย์1 unit ฟรีคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่อีก1
ค่ะ
unit เลยค่ะน้องส้ม
ค่ะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะวันนี้ใครสนใจติดตามส้มและพี่แอมไปชมด้านในกันเลยค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะพวกเราสองคนส้มและพี่แอมค่ะก็อยู่หน้าอาคารพาณิชย์ในโครงการของวินธานีตลาดไทซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ที่โดดเด่นและทันสมัยมากมีถึง4ชั้นเต็มด้านหน้านะคะจะมีความกว้าง4เมตรค่ะและลานจอดรถนะคะกว้าง4เมตรลึก 3.1 เมตรค่ะซึ่งอาคารพาณิชย์ของเรานะคะเหมาะมากๆสำหรับท่านที่กำลังมองหาแหล่งทำธุรกิจอาคารพาณิชย์การค้าขายกิจการในย่านตลาดไทหรือว่าย่านรังสิตค่ะพร้อมกับนะคะมีห้องนอนถึง3ห้องด้วยดังนั้นการทำธุรกิจของท่านนะคะจะสะดวกมากๆเพราะว่าพักผ่อนได้ทำธุรกิจได้ด้วยค่ะเรียกได้ว่าฟังก์ชันพร้อมแล้วก็ครบในคราวเดียวกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราเข้ามาภายในตัวอาคารของอาคารพาณิชย์4ชั้นแล้วซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าดูดีมากๆโดยเฉพาะพื้นค่ะเขาไม่ใช่ปูนเปลือยนะคะแต่เขามีการปูกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60x60 ให้ถึง4ชั้นด้วยค่ะและฟังก์ชันภายในตัวอาคารของเราค่ะอาคารพาณิชย์4ชั้นมีห้องนอน3ชั้นบริเวณชั้น2 3 และชั้น4ค่ะห้องน้ำมี3ชั้นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นชั้น1ชั้น3และชั้น4ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลานซักล้างอเนกประสงค์นะคะ
ค่ะ
ขนาด4 คูณ 3 เมตร มีการเทปูนแล้วก็ปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะซึ่งถือว่าสำคัญมากๆสำหรับใครที่ประกอบธุรกิจด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าธุรกิจอื่นๆที่คุณอยากจะได้พื้นที่ขยายเพิ่มมาจากในตัวอาคารตรงนี้4x3
ใช่ค่ะน้องส้ม ใช่
เมตรเลยใช่ไหมคะพี่แอม
ใช่ค่ะน้องส้ม
และโดยเฉพาะค่ะคนที่ประกอบกิจการร้านอาหารนะคุณสามารถต่อเติมเป็นครัวไทยได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมบริเวณชั้น 2 กันค่ะ ซึ่งระหว่างทางนี้บันไดนี้ของเราแข็งแรงมากๆ เพราะว่าเป็นโครงสร้างนะคะคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ยังไม่พอมีการปูกระเบื้องแกรนิโตด้วยนะคะ และบริเวณขอบนะคะ ตรงบันไดนี้นี่เป็นขอบยางกันลื่นค่ะ
มี กันลื่นใช่ค่ะน้องส้ม แล้วโครงสร้างของเรานะคะ โครงสร้างตัวบ้านก็จะเป็นอิฐมวลเบาก่อฉาบนะคะซึ่ง
ใช่ แข็งแรง
แข็งแรงมากเลย
โครงสร้างนะอิฐมวลเบาก่อฉาบคุณสามารถต่อเติมได้
ใช่ค่ะ
นะคะ
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้น2นะคะน้องส้มซึ่งเราได้มีการกั้นห้องไว้ให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ โอ้โหกล้องห้องก็คือการกั้นห้องไว้ก็คือใหญ่ประมาณนี้เลยใช่ไหมคะพี่แอม
เหมาะ ใช่ค่ะน้องส้ม
การกั้นห้องมีบริเวณชั้น2ชั้น3แล้วก็ชั้น4
ใช่ค่ะ
กั้นให้ทุกชั้นแบบนี้เลยโอ้โหกว้างมากๆเลยค่ะแล้วก็อย่างที่ส้มแจ้งไปในตอนแรกว่าตรงบริเวณพื้นนะคะจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด
กั้นทุกชั้นเลยค่ะ
60x60 ปูให้ทุกชั้นแบบนี้ค่ะแล้วในส่วนของบริเวณชั้น2คุณก็จะเห็นได้เลยว่าจะมีแสงเข้าด้านข้างเพราะว่ามีกระจกรับแสงขนาดใหญ่นะคะมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะตัวนี้ก็อากาศนะคะก็หมุนเวียนเข้ามาภายในบ้านได้ถ่ายเทได้สะดวกจริงๆค่ะนะเดี๋ยวเราตามเข้าไปชมนะคะบริเวณชั้น3และชั้น4กันต่อเลยค่ะ นะคะเราสองคนอยู่ที่ห้องบริเวณชั้น3ค่ะห้องชั้น3นะคะก็แน่นอนเลยมีการกั้นห้องเป็นสัดเป็นส่วนและที่สำคัญค่ะมีความพิเศษคือมีห้องน้ำในตัวด้วย
และสุขภัณฑ์ที่เราใช้ก็เป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard ด้วยนะคะ
ค่ะและด้านนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่ใหญ่กว่าบริเวณชั้น2อีกนะคะพี่แอม
ใช่
ใหญ่กว่าบริเวณชั้น2จะได้อากาศจะได้ถ่ายเทได้สะดวก
ใช่
และในส่วนของตรงนี้นะคะเป็นระเบียงด้านหน้าค่ะคุณสามารถตากผ้าก็ได้หรือว่าออกไปรับลมยามเช้าก็ได้ค่ะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องนอนชั้น 4 นะคะน้องส้มซึ่งมีขนาดใหญ่มาก 3 8 คูณ
ค่ะโอ้ กว้างมาก
4เมตรเลยทีเดียว
ๆค่ะ โอ้โหซึ่งมีความกว้างมากแล้วก็สังเกตเห็นเลยว่าในทุกๆชั้นก็จะมีกระจกรับแสงขนาดใหญ่อย่างบริเวณชั้น2ที่ส้มเห็นก็จะมีขนาดหนึ่งชั้น3ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงและนี่ค่ะชั้น 4ค่ะคุณไม่ใช่กระจกรับแสงแล้วเป็นประตูเลยเป็นประตูรับแสงขนาดใหญ่เลยนะคะออกไปก็จะมีเป็นระเบียงเนาะไว้ชมบรรยากาศด้านหน้าได้
ใช่ ใช่ค่ะน้องส้ม ใช่ค่ะ
ค่ะและสำหรับท่านที่กำลังมองหาทำเลธุรกิจย่านตลาดไทหรือว่ารังสิตนะคะวันนี้เหมาะมากๆกับอาคารพาณิชย์ที่ส้มกับพี่แอมเข้าไปแนะนำกันนะคะเพราะว่านอกจากคุณจะอยู่อาศัยได้แล้วคุณยังทำธุรกิจประกอบการค้าขายทำกิจการได้ด้วยค่ะนะคะซึ่งวันนี้ค่ะก็มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจด้วยค่ะ
ใช่ วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นสุดร้อนแรงจะเป็น Buy one get one free นะคะซื้ออาคารพาณิชย์1 ยูนิตแถมฟรีคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่อีก1 ยูนิตเลยค่ะ
คอนโดมิเนียมของเรามีฟรีเฟอร์เข้าอยู่ได้ทันทีเลยลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันที
ใช่ค่ะ
วันนี้ใครสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจของเรานะคะหรือว่าติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ